สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลับมากับรายการ Train to WhatTheFood ซีซั่นสอง อีกแล้ว โอ้โห หลังจากที่ผมหายหน้าหายตานะฮะเรียกได้ว่าออกไปจากวงการ Good Day เลยสำหรับส่วนของ Train to WhatTheFood นะครับผมกลับมาแล้ว เฮ้ย
คุณนนทนนท์คุณปอน พี่เจนนี่
หลบไป นี่คือเวทีของผมเอ้ยนะครับวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็น อี พี พิเศษเลย หลังจากครั้งที่แล้วนะได้เห็นว่าน้องโมนานะครับเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กนี่เลย ตัวเล็กๆน่ารักนะครับเป็นองค์หญิงนะฮะแต่วันนี้พิเศษไปมากกว่านั้น เพราะว่ามีแขกรับเชิญตัวจิ๋วครับซึ่งวันนี้นะครับได้โจทย์พิเศษมานะครับนั่นก็คือการทำอาหารให้นี่นะครับเชฟจิ๋วของเรานะครับหรือผู้ช่วยของผมนั่นเองทานนะครับแต่เป็นเมนูอะไรแล้วก็โจทย์มันจะพิเศษยังไงนะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นปึ๊บปึ๊บขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับปิ้ง
อันนี้กินไหมครับข้าวต้มโจ๊ก
หมอไม่ชอบโจ๊ก
ทำไมถึงไม่ชอบกินนะครับ
ก็ไม่ชอบเหนียวเหนียว
พริกหยวกกับกะหล่ำปีกินไหมครับ
กินกินกันแบบดีได้แค่แค่เนี้ยประมาณเนี้ย
อ่านิดเดียว
ได้เป็นเศษๆอ่ะ
สองอย่างนี้กินไหมครับ
ไม่กิน
ออกไปเลยไม่กินเอาไหมเอ่ย
ไม่เอาปื้อปื้อปื้อ
ขอเสียงให้กับน้องลูกหม่อนหน่อยครับ ไหนมีอะไรมาแบ่งพี่กินบ้างไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีด้วยนะไม่ นี่เอ้ย ไหนพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยเอ่อน้องน้องลูกหม่อนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าขวบ
ห้าขวบน้องลูกหม่อนไม่ชอบกินอะไรบ้าง
ไม่ชอบกินโจ๊ก
ไม่ชอบกินโจ๊กโอ้โหวันนี้นะครับจะทำเป็นเมนูพานาคอตต้าน้ำนมข้าวเสิร์ฟคู่กับตัวซอส white malt วานิลาแล้วก็ทานคู่ไปกับเอ่อ sponge cake นะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่โจ๊ก โจ๊กในที่นี้หมายถึงคำว่าอารมณ์ขันอ่าไม่ใช่โจ๊กอาหารเป็นโจ๊กแบบโจ๊กกันให้พูดตลกกันอะไรอย่างนี้นะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวตอนแรกนะครับผมจะใช้เออผมจะทำเป็นตัวพานาคอตต้าน้ำนมข้าวปกติเนี่ยต้องเท้าความกันว่าพานาคอตต้าเนี่ยมันมีส่วนประกอบหลักอยู่ก็คือนมกับครีมเนาะแต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนตัว base นมไปเป็นนมน้ำนมข้าวแทนมันก็จะมีความหอมแล้วก็อันนี้คือเหมือนจะให้น้องลองชิมดูว่าน้องไม่ชอบรสของข้าวหรือกลิ่นมันอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มพานาคอตต้ากันก่อนเลยพี่ไปหยิบส่วนผสมมาก่อนเนาะนี่มีวิปปิ้งครีม
วานิลานะฮะ น้ำตาล น้ำนมข้าว
อันนี้ไม่ใช่ข้าวเนาะเป็นนม ไม่ใช่ข้าวไม่ใช่ข้าวอันนี้เป็นนมแล้วมีเจลาตินนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวจะให้น้องน้องลูกหม่อนเนี่ยเป็นผู้ช่วยด้วยนะครับในการทำบอกได้เลยว่าไม่ยากคุณแม่สามารถไปทำให้ทานได้ด้วยอาจจะเปลี่ยนความชอบของน้องให้ทานข้าวมากขึ้นอ่าประมาณนั้นเดี๋ยวพี่รบกวนเทครีมให้พี่หน่อยได้ไอเทนมให้พี่หน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวเทพี่หน่อยเดี๋ยวพี่บอกว่าพอตอนไหนค่อยพอเนาะ อีกนิดนึงโอเค ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากโตไปทำอาหารไหมลองไหม
ไม่หรอก
เอาไม่เอาเหรอโอ้โหเศร้าเลยโอ้โหและขั้นตอนถัดมานะครับหลังจากที่ผมเทนมไว้แล้วเนี่ยผมก็ต้องทำการบลูมเจลาตินบลูมก็คือทำให้เจลาตินเนี่ยมันอมน้ำเข้าไปพอไปละลายแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้พานาคอตต้าของเราเนี่ยเซ็ตตัวเออนี่โอ้เก่งนะเนี่ยโอ้โห ใส่ไปเลยตุ้มนั่นแหละแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือการใส่น้ำลงไปเนาะให้เจลาตินเนี่ยอมน้ำอ่ะพี่ฝากเทหน่อยเออนี่ขยันนะทำทุกอย่างเลยอ่ะพี่ผมกลับแล้วครับผมทุกคนสวัสดีครับ โอ้พอโอเคเยอะมากเลยหลังจากนั้นนะครับอย่าลืมคนคนให้เขาไม่เกาะเป็นก้อนอ่ะมาคนมา โอ้ขยันจริง
อืม
อุ้ยเทปหน้าไม่ต้องมีพี่ปอนแล้วไหม
ๆเออเอาไอ้คนนั้นเอาออกไปเลย ทำต่อไปได้เลยครับผมอ่าโอเคข้าวเราเอ้ย น้ำต้มเราก็ได้แล้วนะครับผมถอดปลั๊กเลย ก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับแป๊บหนึ่งเวลาเขาแห้งเนี่ยเพราะว่าเขาดูดน้ำไปแล้วเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นก้อนแล้วเราค่อยเอามาใช้นะครับระหว่างนั้นเดี๋ยวเรามาตั้งไฟกันไหม นี่เราเปิดอย่างนี้เลยเนาะง่ายไหม
เนี่ย
เนาะใช่ถูกขั้นตอนต่อมานะครับเราจะใส่ตัววานิลาลงไปเคยดมไหมกลิ่นเป็นยังไงนะอ่ะลองดมดมไปไกลดมไปไกลก่อนหอมไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่หอมเหรอเอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วไง ส่วนนิดเดียวอ่ะแล้วเราก็คนอีกหนึ่งรอบเนาะหลังจากนั้นเราจะมาใส่ตัวน้ำตาลทรายกันเนาะน้ำตาลทรายเนี่ยเราจะใส่สักประมาณสองช้อนพอปุ๊บนะถูกต้องอ่ะแล้วก็เราจะลืมคนมันเนาะให้เขาละลายตัวนี่แบบนี้เนาะง่ายไหมพี่ว่าทำง่ายอยู่นะ
แต่มันจำขั้นตอนไม่ได้
จำขั้นตอนไม่ได้แล้วเนาะเออเปิดคลิปนี้ให้แม่ดูให้คุณแม่ทำให้ทาน
ถ้าอร่อยอะนะ
อ่าโอ้โห ผมไม่กล้าทำเลยเดี๋ยววันนี้เราจะใส่พิมพ์กลมกันพิมพ์กลมก็คือเป็นแบบนี้พานาคอตต้าที่ดีควรใส่พิมพ์ซิลิโคนเพราะว่าเวลาที่แกะออกมาเนี่ยมันจะเละเรามีเทคนิคก็คือเราจะกระดาษเนี่ยฮะพลาสติกแรปอะครับผมรองเขาก่อนหนึ่งชั้นในหลุมของเราแบบนี้นะครับวิธีนี้จะช่วยทำให้เราหยิบขึ้นออกมาหยิบขึ้นมาง่ายมากมันจะไม่เละเพราะว่ามีตัวกั้นไว้หนึ่งชั้นนะครับง่ายๆเลยทิ้งไว้ก่อนเลยเนาะมาตอนนี้เจลาตินเราได้ที่แล้วนี่อยากจะให้ดูว่ามันมันต่างจากเดิมไหม เนาะมันน้ำหายไปเห็นไหมเนาะอ่ะเดี๋ยวตักใส่พี่หน่อยช้อนหนึ่งเต็มๆไปเลยนะครับ นั่นแหละ อ๋อเดี๋ยวพี่เป็นคนๆให้โอเค หลังจากนั้นเราใส่ตัวครีมไปได้เลย
ความสัมผัสมันดูแบบสบาย นุ่ม
อ๋อแสดงว่าชอบจับเจลาตินเห็นไหมเราก็ได้แล้วนี่หลังจากนั้นเราคนอีกทีหนึ่งเนาะให้เขาเข้ากันแบบนี้เลยตอนนี้น้องลูกหม่อนเรียนออนไลน์ไหมครับ ตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่ไหม หลับน้องหลับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาเทใส่พิมพ์กันนะครับตอนนี้อุณหภูมิก็ปกติแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่เทพิมพ์หนึ่งลูกหม่อนเทให้หนึ่งพิมพ์โอเคไหม เหมือนจะไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ <laughs> เราง่วงหรือเปล่า นั่นแหละตักเลยนั่นแหละใส่นั่นให้เต็มเลยนั่นแหละหลุมนั้นเลย อืมสุดยอด นั่นแหละอืม ผมฝากเปิดตู้เย็นให้ผมหน่อยครับขอบคุณครับระหว่างนั้นเดี๋ยวผมทำตัว crumble ก่อนตัว crumble เนี้ยจะประกอบไปด้วยบิสกิตแล้วก็มีตัวน้ำตาลแล้วก็มีตัวเกลือนิดหน่อยแล้วก็เนยละลายนะครับผมในระหว่างนั้นนะครับเราก็จะมาป่นตัวบิสกิตก่อนก็คือทุบเบาๆแบบนี้เลย
ขอคุกหน่อย
อะไรนะ
คุกหน่อย
อ่าได้ขอทุบโอ้โหดีเลยขยันจริงๆ นั่นแหละโอ้โห ระหว่างนั้นเดี๋ยวพี่จะเอาตัวเนยเนี่ยไปเวฟเนาะสิบวินาทีใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเหลือซอสกับตัว sponge cake เราก็เสร็จแล้ว
โอ้
ลองแล้วลองแล้วอ่ากดเลยบีบีพี่หน่อยนั่นแหละเจ๋งยอดขยันมาก อ่ะสุดยอดเรียบร้อยเดี๋ยวพี่มีให้ทำอีกหน่อยหนึ่งคนนี่ให้พี่หน่อยได้ไหมคนไว้งี้นะเดี๋ยวพี่จะใส่เนยลงไปจัดไปครับผมใส่ไปเลย ก็เกลือนะครับเกลือนี่จะช่วยทำให้แบบรสชาติของอาหารมันเพิ่ม flavor มากขึ้นใส่ในขนมหวานมาตอนนี้เดี๋ยวเรามาละลายเนยกันอ่ะเดี๋ยวพี่เทให้เลยหม่อนคนเลยนะ อ่าเนี่ยนะเราต้องคนให้มันบี้อย่างนี้เลยจะช่วยตัวเนยกับแป้งมันจะช่วยทำให้ตัว crumble ของเราออกมาปกตินะ แอบเล่นเกมเล่นเกมหรือเปล่า <laughs> อ่ะ crumble ได้แล้วพานาคอตต้าก็เกือบจะได้แล้วเพราะเมื่อกี้ไปแอบดูมามาในขั้นตอนต่อมานะครับเราจะมาทำตัวซอส white malt vanilla กันทำง่ายๆเลยองค์ประกอบหลักจะเป็นนม เชอะเชอะเชอะนมกับครีมสองอย่างเลย ประมาณนี้ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
แค่อยากเล่นเกม เดี๋ยวแข่งกัน
<laughs> ถ้าหม่อนแพ้กินโจ๊ก
ไม่เอา
อ้าวกำเลยโอ้โห ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับมาเดี๋ยวผมจะใส่ตัวผง white malt ไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวองค์ประกอบหลักเลยของซอสคนซอสก่อน อ้าวโอเคอ่ะมานั่งพ่อลูกอ่อนหนึ่ง ซอสมันข้นเร็วมาก อร่อยเลยพอแล้วเดี๋ยวตบครีมอีกนิดเดียวจบเลยอ่ะมาเดี๋ยวผมจะตบครีมลงไปนิดนึงเพื่อที่ให้ตัวซอสของเราเนี่ยมันข้นขึ้นนะครับ อะไรนะโอ้ขอบคุณครับนี่มาเลย เมื่อก่อนนะพี่พี่ชอบกินมากนะแต่พี่ไม่ได้ชอบกินรสสตรอเบอรี่พี่ชอบซองสีแบบทองทองอ่ะโอเคชานนท์เว้ยโอเคอ่ะซอสได้แล้ว crumble ได้แล้วพานาคอตต้าเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามันเป็นไงกันบ้างนะนี่เริ่มเซตตัวแล้วเห็นไหมจะจะเห็นว่าผิวของเขาเนี่ยไม่ไม่เป็นน้ำไหลออกมาแล้วมาถึงในขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งเลยก็คือการทำตัว sponge cake
ข้าวต้มโจ๊ก
หมูไม่ชอบโจ๊กหมูไม่ชอบโจ๊ก
sponge cake ขอไรเบอรี่นะครับผมขั้นตอนง่ายๆเลยเราจะเอาตัวข้าวเนี่ยไปปั่นกับนมก่อนหรือเออมาเอาตรงนู้นมีอะไรอยู่หรือเปล่านะเห็นเห็น อ๋อพี่ตาฝาดเมื่อกี้พี่เห็นเหมือนพวกแบบแมงมุมเนี่ยเราก็จะคือเอาข้าวเนี่ยแช่กับน้ำไปเลยแล้วก็ปั่นละเอียดเลย
ได้เจ็ด
ประมาณนี้อันนี้ก็อารมณ์เป็นแบบข้าวต้มเลยแต่เป็นข้าวต้มนมนะก็ทำให้คิดว่าน้องน่าจะ
ถามหน่อยละกัน
ฮับปั๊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 บ
อะไรวิศวะบุก
เฮ้ยเอาเจอเพื่อนแล้วว่ะมาในอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการกรองนะฮะ มาขั้นตอนสุดท้ายเรามาทำกันใกล้เสร็จแล้วนิดเดียวนิดเดียวจริงพี่รับประกันว่านิดเดียว
จริงไหม
จริง
จริงไหม
จริงจริง
จริงไหม
จริงก็ได้ครับผม องค์ประกอบนะครับของตัว sponge cake เนี่ยก็จะมีนี่เลยหนึ่งเลยก็คือเครื่อง espuma แล้วก็จะมีตัว icing ที่ให้ความหวานมีไข่นะครับใช้ประมาณสี่ฟองเออ
เดี๋ยวมันต่อ
โอเคก็มีผงฟูเนาะนี่ผงฟูแล้วก็มีแป้งเค้กถัดมาก็จะเป็นนี่ตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือข้าวต้มนั่นเอง ไอ้ล้อเล่น โอ้โหเฮ้ยแต่เฮ้ยอ่าอันนี้ไม่แตกนะฮะใช้ได้อยู่ดีเอาแบบนี้เลยเด็กห้าขวบนะฮะตอกไข่สวยงามขนาดนี้นะครับ คุณนนทนนท์คุณต้องรู้แล้วว่า skill ของคุณต่ำกว่าห้าขวบขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นจะใส่ตัวนะครับผงฟูนะครับหรือว่า baking powder นั่นเองประมาณห้ากรัมหลังจากนั้นใส่เป็นตัวแป้งเค้กนะครับถัดมาน้ำตาลไอซิ่งครับใส่ไปประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละในขั้นตอนต่อมานะครับเราจะผสมส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยใส่ไปได้เลยแบบนี้หลังจากนั้นใส่ตัวข้าวต้มลงไปเลย ใส่ลงไปเลยอันนี้ใส่ประมาณหกสิบกรัมนะครับกะไปได้เลยประมาณสักสามช้อนโต๊ะถัดมาไข่ก็ใส่ไปได้เลยคนให้เข้ากันอีกหนึ่งที หลังจากนั้นนะครับเราจะมาปั่นตัวส่วนผสมทั้งหมดที่อยู่ในนี้เลยปั่นให้เข้ากันนะครับด้วย hand blender เดี๋ยวต่อไปเรามาใส่กระบอกกันกระบอกอันนี้นะนี่นี่อ่าเดี๋ยวเราถือให้พี่หน่อยไหมเดี๋ยวพี่กรอก
อ๋อ ได้
อ่ะถือไว้พี่หน่อยแบบนี้อ่ะมา
ต้อง
ไม่หกครับใส่ไปได้เลยใส่หมดไปเลยนะครับ
เริ่มกันเลย
โอเคมาเรายังไม่ใช่ไม่ใช่เล่นเกม อ่ะขั้นตอนนะครับเราก็จะมาอัดแก๊สลงไปในนี้ด้วยใส่แก๊สไปสองฟอสองก้อนนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นแก๊สที่เขาไว้ทำวิปปิ้งครีมนั่นเองมาถึงขั้นตอนเรียกได้ว่าเกือบสุดท้ายของจริงแล้ว
เหลืออีกสองขั้นตอนใช่ไหม
อีกขั้นตอนเดียว
เย้
<laughs> เนี่ยเราเขย่าก่อนแป๊บนึงระวังนะระวังกระเด็นใส่หน้านะ
โอ้
เช่นแบบนี้ นี่นะครับฉีดออกมาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นี่เลยเป็น mousse mousse แบบครีมครีมระหว่างนั้นนะครับเราจะเอาตัว sponge cake ของเราเนี่ยที่เป็น body แบบวิปครีมอยู่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับอ่ะสี่สิบวิเดี๋ยวเรามากดเริ่มทำงานกัน ไปเราหลบก่อนเร็วหนี ขอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
A few minutes later.
เย้
ยังขออีกสิบวิ
อะไรเนี่ย
A few minutes later.
อ่านี่ได้แล้วของจริงโอเค เราได้ sponge cake มาแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะจิ้มเอาเขาออกมานั่นเอง นุ่มเวอร์เออแบบนี้เออ ขั้นตอนต่อไปก็คือการจัดจานแล้ว
เร็ว
<laughs> นี่นะครับเป็นอย่างนี้ฟึบ
แค่หนึ่งนาทีเองจำได้
อ่ะเรามาราดซอสกัน อ๋อ เป็นลูกรักบี้แบบประมาณนี้อ่าเรียบร้อยเสร็จแล้วขนมของเรา มาเดี๋ยวเรามาชิมกันถึงเวลาชิมแล้วเนาะอันนี้ชื่อว่าพานาคอตต้าโจ๊ก อุ้ยเอาไงเอาเออหน้ามุ้ยเลยเราเล่นเป็นตัวเป็นเป็นขนมที่น้องลูกหม่อนไม่ชอบดีกว่านี่คือชื่อเมนูนะครับอ่าชิมทุกทุกคำเลยไหมทั้งหมดเลยเนาะ คำคำเท่านี้พอไหม พอพอแล้วเนาะอืม
เออเออ
เฮ้ยโอ้ยอยากจะร้องไห้ จริงๆที่น้องลูกหม่อนทานไปนะครับจริงๆทั้งหมดเนี้ยมีส่วนประกอบผมว่าที่น้องไม่ชอบเยอะเลยเหมือนกันอ่าเริ่มจากตัวพานาคอตต้าเนี่ยทำมาจากน้ำนมข้าวน้ำนมข้าวเกิดจากอะไรก็เกิดมาจากข้าวนี่แหละสิ่งที่น้องไม่ค่อยชอบทานเนาะเช่นข้าวต้มโจ๊กอะไรเงี้ยพยายามใส่มาให้มันมีตัวครีมให้มันมีวานิลาให้ช่วยลดลดความเป็นข้าวลงแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างหน้าตามันให้เป็นเด็กทานได้ง่ายถัดมาก็จะเป็นตัว micro sponge cake นะครับอันเนี้ยเป็นข้าวเต็มๆเลยอารมณ์แบบโจ๊กเลยแล้วผมก็ไปปั่นให้เป็นโจ๊กแต่เป็นโจ๊กที่ทำกับนม <laughs> ตัวองค์ประกอบข้าวเนี่ยเยอะมากเลย
แต่อร่อย
ผมผมอยากให้มันมีเป็นข้าวในทุกองค์ประกอบไวท์มอลต์ก็ทำมาจากข้าวสรุปจานนี้มันมีแต่ข้าวล้วนๆเลยกับแป้งถือว่าผมก็ภูมิใจอยู่นะที่ทำให้น้องทานแล้วบอกอร่อยได้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับปิดรายการไว้นะที่นี้เลยก่อนที่ตรงนี้จะระเบิดนะฮะเพราะว่าน้องอยากเล่นเกมแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นเกมกับน้องสักหนึ่งตาบ๊ายบายผู้ชมทางบ้านนอนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย